จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่น่าจะจับตามองมากที่สุดนะครับก็คือเขตเลือกตั้งโซนชะอวดและจุฬาภรณ์ครับ ที่บอกว่าน่าจับตามองที่สุดเนื่องจากว่าคนที่ลงชิงลงแข่งขันคราวนี้เนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพในการที่จะสู้กันได้ในสนามเลือกตั้งนะ คนที่เป็นแชมป์อยู่ตอนนี้ก็คือคุณอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณ อันนี้ ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของ พรรคพลังประชารัฐเป็นสสได้แค่2ปีนะเพราะว่ามาจากการเลือกตั้งซ่อมนี่คือแชมป์ยังคงยืนยันว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของ พรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม เบื้องต้นนี้ผมอยากจะให้ไปฟังเสียงของคุณอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณนิดหนึ่งก่อนครับ
พอวันนี้ผมมาประชุม ก็ช่องเหลืองช่องคณะนะครับก็คือเรื่องของ แก้ไขกฎหมายเรื่องการประมงซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญอาชีพของคนประมงทางประเทศไทยเนี่ย มีปัญหาอยู่กับกฎหมายฉบับนี้ แล้วก็สภาเนี่ยมีมติ รับหลักการ7 ฉบับนะครับซึ่งเป็น มติที่เป็นเอกฉันท์ ทุกพรรคมารวมมือกันทุกพรรคทุกฝ่ายเนี่ยในเรื่องกฎหมายนี้นี่มารวมมือกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาชาวบ้านพอที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเราก็มีทั้ง6อำเภอที่ติดกับทะเลอันนี้ประมงทะเลนะครับเรือประมงขนาดใหญ่นี่เรื่องที่ จะต้องแก้ไขด้วยเร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็น สมาชิกสภาผู้แทนนะ ก็ได้รับแต่งตั้งแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่เพื่อจะเร่งรัดให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมัน ได้ทำให้ ผ่านคณะกรรมาธิการเพื่อเตรียมรอไว้ ครับก็ในสุดท้ายเนี่ยครับผมต้องกลับเรียนกับพี่น้องว่าผมยืนหยัดที่จะดำเนินการทำงานตามการเมืองนะครับตามนโยบายและแนวทางของพรรคพลังประชารัฐ และก็สิ่งสำคัญนะครับผมก็จะขอกราบ เชิญชวนนะครับพี่น้องในทุกภาคในทุกที่นะครับช่วย เป็นกำลังกายเป็นกำลังใจเป็นกำลังส่งในการสนับสนุนให้พรรคพลังประชารัฐนะครับได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องในการขับเคลื่อนนโยบาย ที่เราได้ปฏิบัติมาแล้วและจะปฏิบัติในโอกาสต่อไปนะครับขอกลับเรียนเชิญทุกคนนะครับกราบขอบพระคุณครับ
คนที่ลงชิงกับคุณอาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณนะครับอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยก็ส่งคุณสมศักดิ์เมธา พรรคภูมิใจไทยก็ส่งคุณณัฐกิจหนูรอด รวมทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติจะส่งผู้สมัครที่มีชื่อเสียงในพื้นที่เช่นเดียวกันนะ นี่คือสนามเลือกตั้งที่น่าจะแข่งขันกันดุเดือดและก็ มากที่สุดในสนามเลือกตั้งทั้งหมดใน9เขตหรือ10เขตของนครศรีธรรมราชนะฮะคุณ ณัฐกิจหนูรอดเป็นคนหนึ่งที่ลาออกจากราชการในตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนจังหวัดพัทลุง มาลงสมัครรับเลือกตั้งในโซนนี้ซึ่งเป็นโซนบ้านเกิดของเขาไปฟังเสียงคุณณัฐกิตติ์หนูรอดนะ
นะผมจะเรียนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ช่วยกันมีมุมมองในการพัฒนาบ้านเรา ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเรามีผู้แทนที่ดี เรามีทีมงานที่ดี เรามีพรรคการเมืองที่ดี เราไปมองนโยบายของพรรค นะผมมั่นใจว่าดูพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะ 5-6 ประเด็นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับพวกเรามาก นะไม่ว่าเรื่องของการประหยัดไฟฟ้านะโซลาร์เซลล์ในเรื่องของสวัสดิการรถมอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้า และที่สำคัญเนี่ยปัญหาหนี้สินเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันแก้เนี่ยไม่ช่วยพรรคเพื่อให้มันเดินได้เนี่ยนะผมว่ามันก็ยังใช้เวลาผลของการออกมาอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนเขาตัดสิน
เขตโซนชะอวดและก็จุฬาภรณ์ให้จับตาดูดีนะครับเพราะว่าต่างคนต่างก็สู้สุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันนะ แชมป์เก่าที่เป็นแชมป์อยู่แล้วเขาก็ยืนยันว่าที่ผ่านมา2 ปีเขาก็ทำงานเต็มที่ช่วยเหลือประชาชน โน่นนี่นั่นสารพัดแล้วก็ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเต็มรูปแบบนะ คนท้าแข่งก็ไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกันนะมีเงินมีทองพอที่จะใช้ในการ หาเสียงได้ไม่ต้องพึ่งพาพรรคนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจในสนามเลือกตั้งของชะอวดและจุฬาภรณ์โซนนี้นะติดตามนะครับสมัครรับเลือกตั้งเมื่อไหร่สนามนี้คลึกโครมแน่นอนฮะ